สวัสดีครับ พามาชมสุสานรถไฟนะครับ นี่นะครับ
ขึ้นเลย ขับเลยขึ้นขับเลย
เป็นรถไฟเก่า
นี่เป็นห้องคนขับเนี่ย หาจังหวะ
นี่คือรถไฟเก่าครับ นี่พามาชมนะครับ พาขึ้นรถไฟนะครับ อันนี้ไม่รู้ขบวนอะไร เป็นเก่ามากครับ จะพาขึ้นไปชมนะครับอุ้ยขึ้นยังไงวะอุ้ยอุ้ยอึ๊บอุ้ยโอ้ขึ้นยากอุ้ยอุ้ยโอ้ดูครับอุ้ยว้าว นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นโอ้ที่คนขับครับ ข้างบนลองเดินสำรวจดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนี่ยเนี่ยที่คนขับครับ เก่าแล้วนะครับ ไม่กล้าจะเดินเลยครับกลัว กลัวมันจะผุมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้ครับดูนะครับ ความเก่า ยุงเยอะมากครับ จะผุหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ค่อนข้างเก่า นู่นนะครับ อยู่ไกลอยู่ โอ้โหฝนกำลังตกด้วย นี่พัดลมเก่า เดี๋ยวจะไปอีกที่นะครับ นี่ลงได้หรือเปล่า ลงไม่ได้ครับ ไหลมานะพาไปชมอีกอีกคันนะครับโอ้ยเยอะมากครับรถไฟเก่า เนี่ยครับ อันนี้คือลำที่เราไอ้ขบวนที่เราขึ้นเมื่อกี้นะครับ ซึ่งมีรถไอ้มีต้นไม้ปกคลุมเยอะ อย่าโดดครับ อย่าโดด ห้ามโดดนะครับ โดดเลย
เฮ้ย
เมื่อกี้ขึ้นไงอะ
แสดงว่าคนขึ้นมาบ่อย
บอย
เหล็กยังใหม่อยู่เลย คนมายืนอ่ะ
นี่ก็เป็นเขาเรียกซากรถไฟหรือสุสานรถไฟครับ ไม่แน่ใจ
สุสานรถไฟครับ
สุสานรถไฟ อันนี้ก็ตั้งอยู่ที่ ตำบลหินซ้อนนะครับ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ข้างหน้าที่เห็นนะครับเป็นสถานีรถไฟ แก่ง ท่าคอปะเอ้ยหินซ้อนหินซ้อน พูดผิดโทษที พามาชมรถไฟนะครับโอ้โหไม่กล้าขึ้นเลย เหล็กมันผุ นี่ พาขึ้นไปชมลำนี้นะครับ อืมซากปรักหักพัง เนี่ยครับ กลัวเดียวกลัวผุ นี่เป็นลำเก่า ตอนแรกว่าจะเดินเข้าไปสำรวจนะครับกลัว พื้นทะลุ ลองดูหน่อยแล้วกัน มีอะไรก็ไม่รู้ กลัวเดี๋ยวสัตว์มีพิษนี่แหละ ไม่กล้าจะเดินไปเลย เดี๋ยวพาไปชมห้องคนขับครับ นี่เป็นช่องห้องคนขับ นี่ห้องคนขับ พาไปดูอีกขบวนนะครับ เหมือน มิติอีกมิติหนึ่งเลยนะครับ รถไฟล้าง เดี๋ยวขึ้นขบวนนี้ดีกว่า นี่ อันนี้ขบวนเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ อ๋ออันนู้นเป็น รถดีเซลรางปรับอากาศชั้นสอง อันนี้ไม่รู้ชั้นอะไร สุสานรถไฟ น่ากลัว พา มาดูนะครับ นี้น่าจะปลดระวางนานแล้วครับไม่ได้ใช้งาน ฝนก็ตกครับตอนนี้ ไม่กล้าขึ้นครับกลัว กลัวทะลุ พามาดูเฉยๆครับ ใครอยากมาชมก็มาถ่ายรูปมาได้ครับ วินเทจดี <coughs> ในอันนี้อะไร รถเบอร์สอง ดูครับรถไฟ นี่รถไฟมีต้นไม้ด้วย อันนี้ก็รถปรับอากาศชั้นสองดีเซล ดีเซลราง ดีเซล ดีเซลรางปรับอากาศชั้นสอง อืม พาชมบรรยากาศครับ